อ้าวคลิปอ่านตอนไหนวะเนี่ยเวนสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม AK ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Sword Art Online Memory Defrag กันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมจะมาลง Ranking ครั้งที่ 2 ครับ <laughs> เฮ้ย ไม่มีอะไรจะพูดนะผม เฮ้ยผมอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยครับว่าไอ้พวกนี้มันโปรหรือเปล่านะผม หรือเขาอาจจะไม่ได้โปรก็ได้ไม่รู้ถาม เฉยๆอันดับหนึ่งอยู่ไหนวะนี่ ทำเวลาได้27วินาทีนะครับผมโปรไหมครับ ถ้าโปรคิดว่าโปรคอมเมนต์ไว้นะผมคนแรกโปรไหมไม่รู้ คอมเมนต์ไว้นะผมคนที่2ครับโปรไหมครับ อันนี้อาจจะไม่โปรอาซึนะน่าจะเก่งอยู่มั้งไม่รู้ แล้วก็ อันดับ3ครับโปรไม่โปรครับ คอมเมนต์ไว้นะครับผมก็ ช่วยกันตัดสินนะคิดว่าเขาโปรหรือเปล่านะใครว่างก็แจ้งได้เลยนะผมถ้าคิดว่าโปรนะ เนี่ยผมไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นไง โอเคมา บอสที่เราจะสู้ก็ Minotaurus นะผมเลเวล100ซึ่ง แต่ไอคลิปที่ อันไม่ใช่สิก็คือคลิปนี้ผมจะไม่มีเสียงเพลงใส่แล้วเหมือนคลิปของ ranking รอบที่แล้วนะผมรอบที่แล้วใส่เพลงไปใช่ไหมรอบนี้ไม่เอาแล้วให้เป็นเสียงผมพูดธรรมดาดีกว่านะผมขี้เกียจอะว่าง่าย โอเคมาครับตัวนี้ต้อง parry ตอนแรกนะผมซึ่งผมก็ยังไม่ถนัด parry เลย เนี่ยเห็นไหม พอผม parry ไม่ติดผมก็จะ retry เรื่อยๆ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่า parry ไม่ติดหรือกากยังไงขออภัยจริงๆครับก็ไอตัวนี้ผม parry ไม่เก่งไง ต้องรอมันเด้งหน้าเด้งตามาก่อน ตาเรืองแสงใช่ไหม โอเคโดน โอเคครับแล้วเราวิ่งไปตัวดำต่อครับ ไปสาด skill ครับโอ้โหคีกี่ดอกวะเนี่ย น้อยอ่ะ โอเค เอ้ย เชี่ยโอ้ยทันได้ไงวะอยู่รอครับรอมอน มานี่ เอ้ยไปเอ้ยโดนกูได้ไงวะ ไปแล้ว ผมอาจจะพูดอ้าวเฮ้ยอยู่ๆมึงลุกมาได้ไงเนี่ย อะไรวะ ตีให้มันหายตันก่อน ไม่หายอะไรวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงหลายรอบครับ เฮ้ยโอ้โห โอเค ไป ตัวดำอยู่ไหน ตัวดำ โอเค แหม เมื่อกี้มึงลุกกลับมา เดี๋ยว รู้สึก AI มันดูโง่แปลกๆป่าวะ โอเค โอ้โห มันชนมาซะแบบ เอ้ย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 อย่าโอ้โห เกือบโดนฮิตสุดท้าย เอ้ย เดี๋ยว คือผมรู้ว่าผมสไลด์ไปก็สไลด์ไปไม่ทันนะ เมื่อกี้ก็เลย ยืนบล็อกไว้อย่างนั้นแหละ โอเค ไหนชินอนขอบคุณที่เตือน ชินอนก็เวล100แล้วนะผม กูได้พูดไปยังวะ ช่างมันเถอะ โอเคครับ ไปอาสนะ ไอตัวนี้มันโดนเวทแรงนะผม เราต้องใช้ การโจมตีประเภทเวทนะ ว่าแต่ทำไมมันมีไอ area ด้านล่างวะเนี่ย แม่บั๊กอีกแล้ว โอเค ผมจะให้อาซึนะเรากด ulti 3รอบนะผม อันนี้รอบที่3โอเค สวิตช์ อีกรอบ เพื่อความเท่าเทียบ เฮ้ยหลด skill อุ้ย skill อีกรอบ เอาไม่ตายวะ เหลือนิดเดียว ไอ้บ้า เอาไปกิน โอ้โห ธนูโดนแขน แหม อีกรอบครับผม รอบนี้ไม่โอเค <laughs> ดูเวลาดิ 2 นาทีกว่า ไอ้บ้า โอเค ก็เดี๋ยวมันจะมีตัวซาจิแจกฟรีนะผม เป็น ซาจิคริสต์มาส ผมก็แน่นอนครับ จะทำให้เป็นเวล100นะ เนื่องจากว่า อยากได้ตัวคริสต์มาสสักตัวหนึ่งนะ ก็ซาจิเนี่ยแหละ ไป ต่อครับ ต่อ เดี๋ยวจบ จากตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไปอัดของอีเวนต์ อาซึนะ อาซึนะคริสต์มาสนะผม อาซึนะมึงมาอะไรบ่อยวะ <laughs> ตั้งแต่ฮาโลวีนแล้วนะ แม่ ช่างไป แล้วก็เดี๋ยวมีตัว ล็อตหลังมาอีกใช่ไหม ตัวที่ยังไม่โผล่มาในกาชานี้นะผม ก็จะมียูกิ ฟิเลีย ซิลิก้า ชินอนนะผมไม่รวมซาจิ เพราะซาจิแจกฟรีนะครับ อีเวนต์มาวันที่9นะ เห็นมีคนบอกไว้ ไม่รู้จริงเปล่า แต่น่าจะใช่แหละ วันที่9วันอะไรอะ แป๊บนึงขอเช็คก่อน เครื่องแม่งยิ่งค้างๆอยู่ด้วยดิ วันที่9วันศุกร์ โอ้ วันศุกร์เลยเหรอ วันพุธไม่มีอีเวนต์อะไรหน่อยเหรอ โอ้ ชิต ผมว่านะ น่าจะมาวันที่7ก็คือวันพุธเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะ ชินอน ปืนเหรอ จากที่ดูเหมือนชินอนสายปืนเลยนะ แล้วก็แน่นอนครับตัวละครผู้ชายตัวเดียวอีกแล้วในตู้คริสต์มาส โอ้ย อะไรนักหนา เร็วไปหน่อย รีบร้อนอ่ะ คนมันแบบ คนมันหัวร้อน เอ้ยไม่ใช่ คนมันใจร้อนก็ต้องเงี้ยแหละนะ เอาใหม่ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไอ้บ้า รีบๆจบเลยดีกว่าครับ อุ้ยโหแพรรี่ ตีหนึ่งที โอ้โห ขี้เยอะ โอ้โห ดอกสุดท้ายไม่ขี้นี่แม่งโคตร ขาดทุนเลยจริงๆ โอ้ยขี้อันนี้ หันหลังไปก่อน เอ้ย โอเค เล็งไอ้นู่น เล็งไอ้เหลือง ดีมาก โอ้ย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  โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว เอ้ย แพรรี่ก็แพรรี่มา ไอ้ดำ ไอ้ดำไปไหน โอ้โห ไม่ตายอ่ะ รอบนี้ไม่ตาย เอ้ย เหอะ เต็มหน้ากูเลยชิบหาย ไอ้เหลือง เอาเปล่า เอ้ย ไอ้เหลืองโดนแพรรี่ไปอ่ะ อันนี้เดี๋ยวใช้ เอ้ย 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 บั๊ก ไอ้บ้า โอ้โห เมื่อกี้ ไอ้ที่มันกด เอ้า นั่น กดผิดเลยกูชิบหาย เสียเลยนะ ไม่เป็นไร ดอกสุดท้ายคีป่ะเมื่อกี้ เหมือนจะคีนะ เอาไปกิน Absolute Zero อันติในตำนานครับ ขออีกรอบ อีกรอบแล้วจะตั้งใจเรียน โอเค อันติไป แปะ อ่ะ อันติที แปะ เรียบร้อย 1 นาที 30 วิครับโห เร็ว รอบนี้มาเร็วนะเนี่ย <laughs> แหม ไอสัตว์รอบ เมื่อกี้นี่แม่ง2 นาทีกว่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ranking รอบที่2นะ ก็ ผมจะ ล่วงลงไปเหลืออันดับเท่าไหร่ก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับผมก็ ตอนนี้ 12 นะฮะ ก็คงจะ ได้อยู่อันดับ 20 กว่าๆนะผมประมาณนี้ <laughs> โอเค ขอขอบคุณที่รับชมนะผมก็คลิปหน้าก็เป็นฮาโลวีน เอ้ยไม่ใช่ฮาโลวีน เป็นไออาสนะคริสต์มาสนะผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ เย้